สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนครับ มามากินข้าวกับสบายสบายสไตล์ทวีวุฒิครับมื้อนี้ก็ได้ ย่างไส้หมูครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ด นะครับกินน้ำกัน นี่ได้ข้าวเหนียวมาเนี่ย ปั่น ตุยปั่นตุยไปเลย นี่ครับ ใส่ย่างแซ่บๆครับ ผักแกมก็ได้หมักแตงนะครับ อืม น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆ เมนูกับแกล้มครับ ผมเฮ็ดกับแกล้มก็ได้ แซ่บ อืม รสจักบาทครับ คุย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน แซ่บๆ บางคนก็จะเอาไปย่างกินเล่นนะครับ ใส่ไงเอามาต้ม หรือต้องเอามาย่าง อืมเนื้อข้าวเหนียว เข้ากันอยู่ อืมกินใส่ย่าง มีคำเตือนไหม ระวังเข้าหลืบแข้วไว้นะ มันจะยากหาไม้จิ้ม อืม อืมกล้วยก็แซ่บๆเนาะ อืม เรียกการอยู่ อยู่ทั้งพุ่นฝนตกบ่เนาะพี่น้อง อยู่ทั้งพี่ตกทุกมื้อรถ ตกแต่ยาม ไปเฮ็ดงานกับเลิกงานนี่ล่ะ ยามนอนบ่ตกจักเทื่อ อืม ฮู้จักความคักฝนก็ได้ อืม แล้วกันแล้วกัน อืม ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ไก่ย่าง กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี สายเป็งคือสิมักเลยสายเป็ง อืม อืม อืม
ขอซิมไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งไม่
อืมไปสองใหม่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
อืม อืมเรื่องการนะครับ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้ว
กินให้เบิดหั่น
อืมไม่อิ่มได้ไหนข้าวเหนียวไปทอดหน่อย อ่าสำหรับใครเขามา ชมก็ขอให้ร่ำให้รวย เงินทองไหลมาเทมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเลยนะครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย